เราขำมามุมนี้แล้วเห็นโอ้โห
ตั้งเป้ารอ
คูณ3ของเอ็ดดี้
เฉียบจัดๆฮะเอ็ดดี้สเปรย์คมมากๆแล้วจัดโมเมนต์พยายามจะโผล่ขึ้นมาช่วยเพื่อนนะเป็นการค้ำแล้วไฟไล่ทางด้านเอ็ดดี้ถอยไปก่อนเลยครับ
ไอ
เอาละฮะเดิน3เลยนะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเข้าวงทั้งคู่นะครับ2ทีมนี้เอาดาวอยู่1คูณ3ของเอ็ดดี้ของแสลงเลยครับผม
เอาอีก
ไก่สเปมาเอ็ดดี้บรรจงขอเก็บ 2ครับผมเอ็ดดี้8
โอ้โห
kill ไปแล้วครับบุรีรัมย์โคเลซี่เข้ามา3จันเวนไปก่อนเหลือคนเดียวเป็นวาร์ปคิวคิว
ใช่ครับเดินแรงมาเลยครับแล้วกราเนตยังไงครับ ฝ่าไปก่อน
เดินงัด
โดน damage ไปด้วย
เดินสุด เช็คซ้ายเช็คซ้ายเสร็จ
เอ็ดดี้เอาอีกไหม
ออกจากเกมไปแล้วนะเป็นกล่องแฟดไป 2 ลูกวาวิวโรเดนเอ็ด
แฟดนำมา
เอ็ด
เรียกเอ็ด
ดี้
ดี้เก็บ
ดี้แล้ว
triple kill ครับผม
4หรือเปล่า 4
4เลย
สี่เลยเหรอ
เลยใช่ฮะ